สวัสดีครับเพลงเปิดรายการนะครับล้นเกล้าเผ่าไทยนะครับ ส่วนมากเวลาเปิดอ่านนะครับจะเปิดเพลงนี้นะครับนะ ไกลๆเพลงสรรเสริญพระบารมี ลองฟังได้นะครับในทำนอง krunan นะครับ นุกๆนะครับ ล้นเกล้า เผ่าไทย ศูนย์รวมใจ คนไทยทั้ง ชาติ ขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝน ชโลมพื้นลา ถึงว่าป่าดง พฤกษ์ไพรพงทรงสู้ดันดน ถึงกายมองมน แดดฝนไม่คิดนำพา รวม สุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่ เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจ ชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรื่องรอง ผุดพองดังร่มโพใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานน้ำไกล ข้าบาทภูมิใจล้นเกล้าเผ่าไทย แห่งวงจักรี เหนือยิ่ง สิ่งใด เหนือดวงใจ ชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นขวัญมิ่ง พักพิงยามทุกภัย มี ชาวไทยแงนห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้นใครคิดย่ำยีใต้ฝ่าธุลีขอพลีชีพแทน สวัสดีครับสวัสดีครับจบแล้วนะครับ